สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับครูจะมาทบทวน เรื่องเมทริกซ์ให้นะครับ วันนี้ขึ้นบทที่2เมทริกซ์ ครับ บทที่2นะครับ เมทริกซ์ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เมทริกซ์ มีอะไรบ้าง นะครับ มาดูรูปแบบของเมทริกซ์ก่อน เมทริกซ์หมายถึงอะไร นะครับเมทริกซ์หมายถึง กลุ่มจำนวนที่เรียงกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยมีแถวหลักนะครับ สัญลักษณ์ก็จะอยู่ในรูปของ วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ วงเล็บสี่เหลี่ยม2วงแล้วก็จะมี ตัวเลข หรือตัวอักษร อยู่ข้างในนะครับก็ประมาณนี้ โดยแถว นะครับ จำนวนแถวเท่ากับ m จำนวนหลักเท่ากับ n นะครับ เราจะเรียกว่าเมทริกซ์ m คูณ n ตัวอย่างเมทริกซ์นะครับอย่างเช่น เมทริกซ์ A ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ A11 อันนี้เมทริกซ์3คูณ3นะครับ เมทริกซ์3คูณ3หมายความว่า มี3แถวและก็3หลักนะครับโดยตำแหน่งแต่ละตัว ตัวเลขที่กำกับ A11 หมายความว่า ตำแหน่งที่ แถวที่1หลักที่1นะครับ A12 ก็แถวที่1หลักที่2 A13 แถวที่1หลักที่3ไว้2 A21 ก็คือ แถวที่2หลักที่1 A22 ก็คือแถวที่2หลักที่2 A323 ก็คือแถวที่2หลักที่3แบบนี้นะครับ A31 ก็คือแถวที่3หลักที่1 A32 ก็คือแถวที่3หลักที่2 A33 ก็คือแถวที่3หลักที่3 9ตัว3คูณ3นะครับ ชนิดของเมทริกซ์นะครับในที่นี้ก็ ขอนำเสนอ6แบบนะครับ โดยอันที่1ก็จะเรียกว่า เมทริกซ์แถว เมทริกซ์แถวก็คือเมทริกซ์ที่มีแถวเดียว นะครับมีแถวเดียว กี่หลักก็ได้ นะครับเพราะนั้นค่า m ค่าตัวแรกก็ fix ที่1 1คูณด้วย3 1คูณด้วย4 1คูณด้วย5หรือ1คูณด้วย n นะครับ แรกนะครับมีสมาชิกแถวเดียว เมทริกซ์ตัวต่อไป เมทริกซ์หลักก็คือมี หลักเดียวกี่แถวก็ได้ fix หลัก ตัวหลังนะครับ fix ที่ 1 ตัวแรกนี้ก็จะเป็น อะไรก็ได้นะครับ m m คูณ 1 ตัวที่ 3 เมทริกซ์0เมทริกซ์0หมายความว่า เมทริกซ์ที่มี มิติเท่าไหร่ก็ได้ แถวเท่าไหร่หลักเท่าไหร่เนี่ยที่วงเล็บตรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่ามิตินะครับ มิติ3คูณ3อย่างนี้หมายความว่า3แถว3หลักนะครับ3แถวตัวหน้านี้เป็นแถวตัวหลังเป็น หลัก เมทริกซ์0ก็คือ สมาชิกทุกตัว เป็น0นะครับไม่ว่ากี่แถวกี่หลัก ทุกตัวจะเป็น0ตัวต่อไปเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ เมทริกซ์จัตุรัสก็เมทริกซ์ที่มีแถวและหลักเท่ากัน จำนวนแถวกับ จำนวนหลักเท่ากัน พอนึกถึงจัตุรัสนะครับจัตุรัสต้องมีด้านทุกด้านต้องเท่ากัน อันนี้ก็เหมือนกันแถวกับหลักจะเท่ากัน ข้างในจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าแถวเป็น 3 หลักก็ต้องเป็น 3 แถวเป็น 2 หลักก็ต้องเป็น 2 แถวเป็น 5 หลักก็ต้องเป็น 5 นะครับ ตัวต่อไปสเกลาเมทริกซ์นะครับ สเกลาเมทริกซ์ก็ต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสมาอันดับแรกต้องเป็นจัตุรัสก่อน แล้วก็มีเส้นทะแยง มีสมาชิกในแนวทะแยงมุม หลักนะครับจากซ้ายมาขวา ต้องเป็นตัวที่ เท่ากันหมดนะครับ สมาชิกที่เหลือเป็น0อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ3คูณ3 3คูณ3 2คูณ2ตัวทะแยงต้องเป็นตัวที่เท่ากันหมดนอกนั้นเป็น0ทีนี้ก็เรียกว่าสเกลาเมทริกซ์นะครับ ต่อไปเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็เหมือนกับสเกลา แต่ สมาชิกตัวทะแยงจะเป็น1เท่านั้น identity matrix เอาตัวต่อไป อันนี้ transpose ของ matrix transpose ก็คืออะไร transpose ก็สัญลักษณ์นะครับก็คือ A ตัวยกแล้วก็ T หมายความว่าให้เราสลับ หรือเปลี่ยน หลักเป็นแถวแถวเป็นหลัก เช่นตัวนี้ เมทริกซ์ A แถวคือ 1 2 3 พอเป็น transpose ของ A ก็ต้องเป็นหลัก 1 2 3เมทริกซ์ A แถวที่ 2 เป็น 4 5 6 ตัวนี้หลักที่ 2 ต้องเป็น 4 5 6 แถวที่ 3 เป็น 7 8 9 หลักที่ 3 ก็ต้องเป็น 7 8 9 เนี่ยสลับแบบนี้นะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือการเท่ากันของเมทริกซ์ การเท่ากันของเมทริกซ์ เมทริกซ์จะเท่ากันก็ต่อเมื่อ มีมิติเท่ากัน แล้วก็ตำแหน่งตัวเลขตำแหน่งมีค่าเท่ากัน มีค่านะครับ แม้แต่ตัวเลขจะต่างกันอย่างเช่น ตัวนี้ 1 เท่ากัน ตัวนี้ 2 แต่ตัวนี้เขียน8ส่วน4แต่ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ใช่ไหมครับ ตัวนี้2ลบ2ใช่ไหม ตัวนี้ 0.5 แต่ตัวนี้1ส่วน2ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 0.5 ตัวนี้เป็น 4 ตัวนี้เป็นรูท16 ก็มีค่าเท่ากับ 4 อันนี้ 1 อันนี้ 1 เห็นไหมครับ นี่คือการเท่ากัน ของเมทริกซ์ นะครับ วันนี้สรุปให้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาชมการลบการบวกและการลบของเมทริกซ์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ